สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้ก็ หาเก็บหมากพริกอีกค่ะพี่น้อง
เนาะกู
หมากพริก
กูหัน
ก็เริ่มมันนี่เริ่มสิเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
จักร้อยจักร้อย
เพราะว่าหมากพริกมัน ก็หน่วยหน่อยเบิ่งแหน่ เก็บเพื่อสิได้พี่น้องนี่ มันก็เริ่มเบิดแน่ล่ะ
จังมามันจะขึ้นมาเด้อ
มาเก็บซอยกันค่ะ เอื้อยเพิ่นก็มาเก็บซอยกัน พอไปไว้ตำบักหุ่งตำบักแตงตำบักถั่วกันค่ะพี่น้อง อยู่น้ำหัวน้ำสวนคือเก่านี่ล่ะพี่น้องยามมื้อแลง ยามมื้อแลงมันจังอันนี้บ่ฮ้อนแดด บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลง บักพริกเก็บยากบ่เอ่ยบักพริกหน่วยน้อย
อย่างก็เพิ่งแน่อิหยังก็บ่ได้เอามาใส่ซะ
<laughs> บ่ได้เอาอิหยังมาใส่ใส่หมวกว่าซั่นมันเก็บยากอีหลีเด้พี่น้องมื้อไหนมันหน่วยน้อยพี่ลึกพี่เหลือนี่หน่วยน้อยๆนี่เบิ่งแหน่
ใส่หมวกนี่ล่ะ
บ่ทอนหัวไม่ขีดไฟเด้พี่น้องมันหน่วยน้อยพี่ลึก
หน่วยหน่อยจะสิเพชรขนาดได้นี่
เผ็ดเผ็ดแสบจ้ะ
เออ
เผ็ดอร่อยค่ะ
มันสิมีอยู่หมองหน่วยใหญ่
หมองหน่วยใหญ่ก็มีเพิ่นว่า ไปเก็บซุ่มหน่วยใหญ่ก่อนเอื้อยมันจังได้ไว
ใส่อยู่ใส่
เบิ่งที่นี่พี่น้องนี่
ใส่พาไปเถอะ
มันก็สุกเต็ม ต้นอยู่คือกัน
พูดบักฮงก็มีก็สิได้ปิดบักฮงไปตำหอม
พูนบักหุ่งต้นนั้นแห้งดกนี่มันบ่ค่อยดกปานใด
อืม
อยู่น้ำหัวน้ำสวนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดียามอันนี้แดดอ่อนๆ ถึงมีแดดมันก็อันนี้ได้อยู่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสแลมนี่ มันก็เป็นโฮมให้อยู่พี่น้อง คือจังค่ำมาก็คือจังบ่ให้มียุงปานใด บ่ได้อยู่บ่ได้เซาได้เอื้อยข้อยฮะ มื้อนี้เพิ่นไปธุระหัวก็มา จังว่าพากันลงมาหาเก็บหมากพริก หมากพริกอันนี้เขาเจ้าสั่งก็มีค่ะแต่ว่าบ่มี บ่มีหลายพอสิเก็บให้เขาค่ะพี่น้องมีแต่พอแต่ได้กินเจ้าของเอง เบิ่งที่เพิ่นเฮ็ดสแลมไว้บ่ได้ว่าสิมีแดดเด้พี่น้องเอ้ย
เขือก็มีมาเขือ
มะเขือก็มีจ้ะ มะเขือมะพริกพี่น้อง
เฮ้ยบอกมันมาเก็บของหวานหน่อยนี่
นี่มีหมากอันนี้นำตะกบนำเด้อค่ะพี่น้องนี่ เบิ่งแหน่สุกเต็มต้นล่ะโอ้ย
เมื่อย เมื่อยมากก็กินของหวาน
พี่น้องเบิ่งแหน่หมากตะกบ ผู้ใดเคยกินตะกบแน่นี่
มาพี่เด้อพี่น้องเด้อ
พี่หมากตะกบพี่น้องเอ้ย
ว่ามีตัวใหญ่แค่ทาง
อืมหอมนำเนาะ หอมหอม พี่พี่พี่น้องอุ้ยพี่น้องเอ้ยพี่ หมาก
ของหวานของหวานมันนอก
ผลไม้ผลไม้บ้านนอกเรา ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องนี่ อยู่น้ำหัวน้ำสวนนี่ล่ะค่ะพี่น้อง โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ